ไงวะเนี่ย ไปเนี่ย ขี้โม้
เป็นแก๊งเด็กแว้น เป็นแก๊งเด็กแว้นเลยดีไหม
ไปเขาใครเป็นหัวหน้าแก๊ง
พี่ซันไง
ไป
นะพอยังเนี่ยแค่เนี้ย รู้ว่าถ่ายคนร้องไห้ก่อน
ดูดิดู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 ถ่ายรูปร้องไห้แล้ว
คน <laughs> ร้องไห้อ่ะ
อ่ะย่ามาโอ้ใครทำใครทำใครทำไม่ต้องเงียบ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 
ตื่นนะเด้
โอ้ยลุงถ่ายรูปแล้วลุงถ่ายรูปคนขี้โกงเหรอลูกอ่ะโอ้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 ไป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 
เพิ่งตื่นนะเด้
นี่ไปกับป้าอ้อนี่ไปกับป้าอ้อนี่
เอาใส่ตะกร้าเลย
นี่ไปกับป้าอ้อเร็วไปกับป้าอ้อไปป่ะ ไปป่ะลูกไปป่ะ
เอา
โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่รับไม่รับ
นี่พลังโลกแข็ง
เออเอาไปปั่นจักรยานดูดิ
บ้านไหนวะ
ดูดิป้าอ้อปั่นไปไหน
เอะ
วายป้าอ้อปั่นไปไหนเอ่ย
อันนู้นอันนู้นอันนู้นเด็กแว้นอันนี้แว้นแว้น
เออไปดูดิดูแก๊งเด็กแว้นไปแล้วนู่นเห็นไหม
มีมะม่วงมีมะม่วงด้วย มีมด
กินนมป่ะ หิวนมป่ะ
เอามาไหมลูก เอาไหม
หิวนมป่ะ
เออ
ดูดิดูแก๊งเด็กแว้นดิ
แล้วจมูกโดนอะไรข่วนนะ
ควร
ใครควรอ่ะ
เล็บเนี่ย
ลูกทำไมเลยลูกเป็นไรเลยลูก
เงียบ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 
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
เงียบก่อนเดี๋ยวแม่พาไปดูจิ้งจกดูแมวดูแมว
โอ้ยร้องควรดีจริงๆเลยแหละ เออ โอ้โห ทำไมช้าจังล่ะนึกว่าอะไรยางมันจะนั่นสูบแล้วมันก็ไม่เป็นไร
ยางเปื่อยอะนะ
ยางมันก็ไม่เปื่อยยางไม่เป็นไรเอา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 
เนี่ยมันชอบเบรกอย่างเงี้ยชอบเบรกไปชุ่งไปชนเขาเนี่ย
เอาไปเบรกอะไรอย่างนั้นแล้วนะ
ไว้เบรกไปชนอย่างเงี้ย
ฮะ ระวังเบรกเบาๆระวังจะชนคนอื่นเขาเออเบาๆลูก โอ้ทุ่มมา โอ้โอ้โอ้มันเลี้ยวรถไม่เป็นปีเปอร์
เลี้ยวเป็นเมื่อกี้ยังเลี้ยวเลย
เป็นแต่วิ่งปืดไปอย่างนั้นนะ
เวลามันกระชั้นมีใครอยู่ข้างหน้าขวางเนี่ยจะเอาขาลงนี่ประจำแหละ มันจริงเลี้ยวได้
คุณร้องเสียงดัง โอ้โห
เดี๋ยวปปิ้นมากเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ถึงเหลือเกิน
พอใกล้ก็ไปเบรกอีก
เอา
น่ะเห็นไหมน่ะ
เอา